คลิปนี้เราจะมารีวิว Magic World ในชุด X2-BT01-1 กันบ้างนะครับผม ซึ่งในกล่องนี้จะให้มาทั้งหมด 6 แบบนะครับ เริ่มจากสายของ 72 เสาหลักนะครับใบแรกจอมมารผู้ล้มมา 7 ครั้ง แอสโมไดความสามารถครับเป็น Omnilord นะครับ Omnilord คือไปอยู่ใน flag ใดก็ได้ ถ้าเกิดไม่ใช่ flag ตัวเองจะอยู่ได้ 1 ใบนะครับผม ถ้าเกิดอยู่ Magic World ก็ใส่ได้ 4 นะครับ call cost คือจ่าย 2 gauge เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จ ดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเรา 5 ใบนำไม่เกิน 1 ใบจากที่ดูขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือลง drop มี move แล้วก็lifelink 2 ต่อมาครับเป็นการ์ดที่เล่นคู่กันก็คือใบนี้ครับตำรามนตาอัลเมเดลซึ่งเป็น item ที่เรียกว่าไม่ได้ใช้โจมตี แต่ว่าเอามาใช้ทำการทำ combo ต่างๆ ของสาย 72 เสาหลัก skill คือเคาน์เตอร์เราสามารถ rest การ์ดใบนี้เพื่อ call monster 72 เสาหลัก จากบนมือไม่เกิน 1 ใบโดยจ่าย call cost เป็นเคาน์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเรียก 72 เสาหลักที่เป็น monster เนี่ยใน turn คู่แข่งก็ทำได้ ต่อมาครับ อีกหนึ่งความสามารถคือหาก 72 เสาหลักใบอื่น บนสนามเราจะต้องออกจากสนามเราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามลงช่อง drop เพื่อให้การ์ดนั้นยังอยู่บนสนามเราได้ใบนี้เป็น 72 เสาหลักด้วยนะครับ ให้มา 2 ใบ 2 แบบนะครับผมสำหรับสาย 72 เสาหลัก ซึ่งง่ายมากๆนะครับ วิธีการเล่นตัว แอสโมได อะครับเขามีความสามารถในการ move ได้อยู่นะครับ ซึ่งปกติแล้วก็เอามาสามารถ move มาขวางช่องกลางได้นะครับ โดยมีค่าพลังป้องกันถึง 10,000 เลยทีเดียว เมื่อ แอสโมได เนี่ยถูกทำลายใช่ไหมครับ ถูกทำลายสำเร็จ เราสามารถนำเจ้าตำราเนี่ยลง drop แทนการนำออกจากสนามได้ แต่มันก็ยังถูกทำลายสำเร็จอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เปิด 5 หยิบ 1 แล้วเขาก็ยังอยู่ ถ้าโดนทำลายอีกเราก็จะได้เปิด 5 หยิบ 1 อีก 1 ครั้งนะครับผม นี่คือการเล่นคู่กันอย่างง่ายๆนะครับผม หรือถ้าเกิดเราไม่มีตัว แอสโมได นะครับ เราก็สามารถ call มาใน turn คู่แข่งได้ด้วย skill counter ของหนังสือ ก็ call ลงมาขวางในช่องกลางได้นะครับ จ่าย call cost ด้วยนั่นเอง ต่อมาเป็นการแนะนำ combo แบบง่ายๆนะครับผมในชุดของ XCBT01 นะครับ ชุด XCBT01 นะครับผมนี่รหัสดูตรงนี้นะครับ ซึ่ง 72 เสาหลักที่จะมาทำ combo ครับ เราใช้จอมมาร Overturn Asmodai นะครับผมเอามา combo กับตัวหนังสือนะครับที่มันสามารถ call นอก turn ได้นั่นเองความสามารถของตัว Asmodai เวอร์ชันนี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อ 72 เสาหลัก หรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าที่เป็น monster เข้ามาในสนามเรา เลือกการ์ดบนสนามของคู่แข่ง1ใบ และเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือ 1 ใบเพื่อทำลายการ์ดที่เลือกนั้นได้ แล้วเขานับตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า monster เข้ามาในสนามซึ่งตัวเองก็เป็น 72 เสาหลักนะครับ เป็นกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าด้วย สามารถทิ้งการ์ด1ใบเพื่อทำลายการ์ดบนสนามได้เลยนะครับผมเราไม่ได้ fix ว่าเป็น monster นะครับ มันเลือกการ์ดบนสนามนะครับผมทำลายอะไรก็ได้ถือว่าเก่งมาก และยังมี skill Overturn อีกด้วย Overturn เขาบอกว่าจ่าย1 gauge ระหว่าง Attack Phase Attack Phase ใครก็ได้ เราก็ได้เขาก็ได้ จนจบ turn นี้ monster บนสนามเรา 1 ใบได้รับ Power 50,000 Defense 10,000 Critical บวก 3 Penetrate แล้วก็ Counter Attack นี่ก็คือจะเป็นการเล่นนอก turn ได้แบบที่ combo คู่กับหนังสือเลยนะครับผมเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเรามีตัว แอสโมไดเนี่ยอยู่แล้วในสนาม ตอน turn ป้องกันเนี่ยเราสามารถที่จะเรียก monster ที่เป็น 72 เสาหลักนะครับ โดยการ rest หนังสือ แล้วเราก็จะ call การ์ดมาได้แบบที่จ่าย call cost นะครับ นี่ก็จะเป็นใบที่ทำ combo นะครับ ก็คือใบนี้ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์บอกว่าหากบนสนามเรามีคำว่าแอสโมไดครับในชื่อการ์ดไซส์ของการ์ดนี้จะลดลง 3 เขาเป็นไซส์3นะครับ พอมีแอสโมไดเขาจะกลายเป็นไซส์0นั่นเอง เมื่อการ์ดจากบนมือเราถูกทิ้งนำการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน 2 ใบกลับขึ้นมือ แล้วก็ใช้ความสามารถนี้ได้แค่ 1 ครั้งนะครับผม เจ้าหนังสือ call ลงมาครับ เมื่อ call ลงมาครับเป็น 72 เสาหลักนะครับผมความสามารถของแอสโมไดก็จะทำงานบอกว่าเมื่อ 72 เสาหลักเข้ามาเนี่ยเราสามารถเลือกการ์ด1ใบในสนามคู่แข่งนะครับผมทิ้งมือทำลาย แล้วก็ทิ้งมือ 1 ใบครับ ทิ้งใบนี้ก็ได้นะครับ ใบนี้ก็จะจาก XCBT 01 เหมือนกันครับ ตัวนี้บอกว่าเมื่อถูกทิ้งจากมือเอาการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ถ้าเรามี 72 เสาหลักหรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าอยู่ เราสามารถนำการ์ดนี้จากช่อง drop ขึ้นมือ ก็คือทิ้งฟรีนั่นเองนะครับ ลูซิเฟอร์เข้ามา ตัวนี้เลือกทิ้ง เราทิ้งใบนี้ เมื่อนี้ถูกทิ้งเราได้1 gauge แล้วก็ใบนี้ที่ถูกทิ้งก็ขึ้นมือครับ เท่ากับว่าเราไม่เสียอะไรเลยนะครับผม ตัวนี้พอเสร็จแล้วได้ทำลายการ์ด1ใบแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้บอกว่าเมื่อการ์ดบนมือเราถูกทิ้ง เห็นไหมฮะ ตัวนี้ทิ้ง เห็นถูกทิ้ง เราได้ยกการ์ดอีก2ใบ โอ้ ก็คือทำลาย1ยกการ์ด2ใบ แล้วก็เนี่ยฮะใช้แค่การ rest เจ้าหนังสือจากชุดใหม่เนี่ยล่าสุดนี้เองนะครับ เราก็จะมี combo เล่นนอก turn ได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีส่งผลต่อรูปเกมในการตั้งรับได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็เล่นคู่กันแค่ 2 ชุดก็เก่งแล้วนะครับ มี combo ให้เล่นมากมายนะครับผมใครที่อยากจะหา 72 เสาหลักเพิ่มก็ยังมีชุดเก่าๆอีกยังไง อันเนี้ยต้องไปถามทางร้านการ์ดดูนะครับว่ากล่องไหนมี 72 เสาหลักบ้างที่มี Magic World กล่องไหนบ้างอะไรก็ลองไปดูกัน แล้วก็ยังมีอันนี้ของแถมนะของแถมของชุด XCBT 01 ที่ทำ combo ได้เหมือนกันนะครับ เพราะตัวเนี้ยมันมี skill counter ทิ้งการ์ดเห็นไหมครับเขาบอกว่าเลือก monster บนสนามแล้ว1ใบเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือเราจ่าย1 gauge เพื่อให้การ์ดนั้นได้รับ power 3,000 defense 3,000 critical บวก1มี move แล้วก็ penetrate ครับ โอ้ มัน เอามาเล่นคู่กับ 72 เสาหลักได้นะครับ แม้ว่าตัวกูรูบุนบุคุเนี่ยมันจะไม่ใช่ 72 เสาหลัก แต่เขาก็ combo เล่นได้ เพราะว่าการทิ้งการ์ดเรามันไม่ต้องติดเผ่า 72 เสาหลักนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเป็นเคาน์เตอร์ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้สั่งเคาน์เตอร์ทิ้งการ์ด ตัวนี้ก็จะได้ยกการ์ดจากในสนาม 2 ใบเหมือนกันนะครับผม เกิดขึ้น 1 ครั้งใน 1 turn ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดู เผื่อว่าใครมีไอเดียดีๆนะครับผมในการเล่น combo กับ 72 เสาหลักก็ทำให้เราเล่นการ์ดได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วนี่ก็จะเป็นสาย 72 เสาหลักนะครับผมที่ให้มา 2 แบบ แต่ว่าประสิทธิภาพนั้นมากมายจริงๆ ต่อไปเราจะมาดูที่การ์ดใบใหม่นะครับของสาย Shadow Shade ให้มา 1 แบบ แต่ว่าใบนี้เรียกว่าทำให้ Shadow Shade เนี่ยเล่นได้มีประสิทธิภาพดีมากๆอีก 1 ใบ เพราะมันแจกความสามารถให้กับตัว Shadow Shade นะครับผมตัวนี้ครับบอกว่ากด Act นำการ์ดนี้จากบนมือเราเข้าสู่ soul ของ Shadow Shade บนสนาม เมื่อ monster ที่เป็น Shadow Shade ที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul โจมตี การ์ดนั้นจะได้รับ power 3,000 ได้รับ penetrate แล้วก็ได้รับ double attack จนจบ turn นะครับผม ได้จนจบ turn เลยนะครับ นี่ก็คือต่อให้โดนโจมตีไปแล้วเนี่ยมันได้รับเทคไปแล้ว พอเราต้องใช้ soul guard เราถอดใบนี้ออกมันก็ยังอยู่นะครับผมเพราะว่ามันเกิดไปแล้วนั่นเองครับ อีกหนึ่งความสามารถบอกว่าในระหว่าง turn คู่แข่งเมื่อการ์ดนี้อยู่ใน soul ถูกส่งลง drop นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ได้รับพลังชีวิต 1 หน่วยแล้วก็จั่ว1ใบโอ้คุ้มมากๆนะครับผม Shadow Shade เนี่ยมันจะอยู่ในชุดของภาค Triple D นะครับ ซิลูเอตโจเนี่ยร่างเนี้ยเรียกว่ามันเหมาะสมกับการ์ดใบใหม่มากที่สุดแล้วนะครับผมการ์ดใบใหม่ชื่อว่าโอลิวานะครับผมซิลูเอตโอลิวาซึ่งมันอยู่ใน soul พออยู่ใน soul โจนะครับผมโจเนี่ยมันมี skill soul guard ทำให้เวลาเรายืนนอก turn เนี่ยตอนที่เราโดนคู่แข่งตีแล้วก็ถอด soul ของตัวโอลิวาออกนะครับผมก็จะได้เอฟเฟกในเรื่องของได้ gauge ได้เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ได้จั่วคืนนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้มันแจกความสามารถ penetrate กับ double ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าตัว Silhouette Joe Illusion Shadow Dragon เนี่ยมันมีแค่ soul guard พอมันได้ความสามารถ penetrate ด้วย double attack ด้วยตัวนี้ก็จะเก่งมากๆนะครับ3คีตี 2 ครั้ง penetrate เห็นไหมครับแล้วก็บวก 3,000 จาก 8,000 บวก3เป็น 11,000 โอ้โห เจาะเข้าตีแรงและยังมี skill ต่างๆ อีกมากมาย เพราะตัวเนี้ยมันจะมี skill counter ด้วยนะครับผมเคาน์เตอร์เขาบอกว่าเราสามารถถอด soul 1ใบจากการ์ดนี้เพื่อทำลาย monster 1ใบในสนามคู่แข่ง ใช้ความสามารถนี้ได้ 1 ครั้งใน 1 turn นะครับ ต่อให้คู่แข่งไม่ตีเขา เขาสั่งถอดเองนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ก็ถอดใบนี้ มันก็จะใช้เอฟเฟกได้เหมือนกันนะ ก็เป็นความสามารถที่เล่นคู่กันได้เป็นอย่างดีนะครับผม อันนี้ชุด DEB01 นะครับ DEB01 ถ้าใครที่สายสะสม Shadow Shade มานะครับ ชุดนี้เรียกว่าได้เจ้าใบนี้ใบเดียวเล่นได้ดีมากเก่งด้วยนะครับ ใบเดียวสร้างให้ deck เรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีก ต่อไปเป็น monster อีกหนึ่งใบฮะของสายจอมเวทนะครับ แม่มดแห่งความพินาศเคที่เดอะเดวาสเทเตอร์นะ ตัวนี้ power 10,000 เลยทีเดียวนะครับผมตีแรงมาก มาดูค่า call กันบอกว่านำจอมเวทบนสนามเรา 1 ใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้แล้วก็จ่าย 2 gauge จอมเวทไม่ได้ระบุว่าเป็น monster หรือเปล่านะครับ เผื่อว่าเรามี item หรือเวทเซตนะครับ สามารถเอาเข้า soul เขาได้นะครับ นี่ค่า call เขาไม่ได้ระบุว่าเป็น monster นั่นเอง เป็น monster size 3นะครับ เพราะฉะนั้นการ call ลงมาในสนามก็ต้องลงไว้ให้ดี เพราะว่า oversize ง่ายมาก แต่ด้วยตัวเขาเองเขาเก่งมาก ๆ อยู่แล้วนะครับผมมาดู skill กัน กด act เราสามารถทิ้งจอมเวทบนมือเรา 2 ใบเพื่อทำลายการ์ดทุกใบในสนามบนคู่แข่งนะครับผมโอ้ทิ้งจอมเวท2ใบได้การ์ดทุกใบ ไม่ว่าจะเป็น item เวทเซต monster นี่ครับผมทิ้ง 2 ใบเราได้ทั้งหมด แล้วก็ skill counter เขาจะได้คืนด้วยนะครับใบหนึ่งเคาน์เตอร์เขาบอกว่าในระหว่าง Attack Phase เรานำการ์ดใบบนสุดของเรา 2 ใบลงช่อง drop เพื่อ stand การ์ดนี้และเราจั่ว1ใบตัวเขามี double attack แปลว่ากด skill แล้วการ์ดใบนี้ใบเดียวตีได้ 3 ครั้งนะครับ double attack 2ครั้ง แล้วก็กด skill counter เพื่อ stand จั่ว1ใบมี soul guard โอ้เก่งนะครับ เป็นจอมเวทที่เรียกได้ว่าลงมาแล้วมีผลกับคู่แข่งเลยนะครับ ถ้าเขาโปรยสนามเยอะก็จะเสียทรัพยากรเยอะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยบุกได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอ้เก่งนะครับ อ่ะใบต่อไป เป็นการ์ดเผ่าโรคร้ายนะครับผมมันเผ่าโรคร้ายเป็นเวทมนต์ที่ให้มา 1 แบบนะครับ เป็นของเสริม แต่ว่าเป็นของเสริมโรคร้ายที่เรียกว่าประสิทธิภาพเกินคุ้มจริง ๆ เพราะว่า skill ของเขาคือเคาน์เตอร์นะครับ การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งได้รับ critical -1 การ์ดทุกใบ-1นะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเขาตีเนี่ยเขามีช่องซ้ายช่องขวาแล้วก็ item เนี่ยก็คือลบอย่างละหนึ่งก็หายไป3 damage แล้วนะครับผมถ้าเขามีความสามารถในการโจมตีหลายรอบ ความคุ้มเราก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับ อย่างเช่นพวก quadruple attack ตีได้ 4 ครั้ง ใบนี้ใบเดียวก็ลบได้ 4 cri นะครับผมทีละ 1 cri นั่นเอง อีกทั้งยังมีความสามารถนะครับเมื่อเริ่มต้น turn ของเรา หากการ์ดนี้อยู่ใน soul โรคร้าย เราได้รับพลังชีวิต 1 หน่วยนะครับผมได้ทุกๆต้น turn ของเราเลยนะครับแล้วก็เกิดกี่ใบก็ได้ ถ้าจะมีเจ้าเนี้ยอยู่ใน soul โรคร้ายเยอะๆ แล้วก็จะได้ฟื้นพลังชีวิตเยอะๆ เพื่อถ่วงเวลาทำการกด Overkill คว่ำ flag นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับเล่นกับโรคร้ายนะครับผมอย่าไปใส่ได้อื่นนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขการร่ายเนี่ยเราต้องมีโรคร้ายในสนามอยู่ด้วยนะครับผม ก็เป็นใบเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับการลบคีปัจจุบันนี้ลบคีมีผลต่อรูปเกมเยอะจะได้ตายกันช้าๆใบสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายของ Magic World แต่ก็เอาไปเล่นกับร้อยศูนย์นะครับเป็นไซส์ศูนย์ที่เป็น 72 เสาหลัก ตัวนี้บอกว่า Thunder Mine เมื่อพลังชีวิตคู่แข่งได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดเรา ถ้าบนสนามเรามี monster ที่มีคำว่ายามิเกโดในชื่อการ์ด สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 1 หน่วย แล้วก็จั่วการ์ด 1 ใบ โอ้ เล่นกับยามิเกโดนะครับใครที่เล่นร้อยอสูรเก็บเอาไว้ใบนี้เก่งมากเพราะว่าได้ทั้งพลังชีวิตที่ยิงใส่เขาแล้วก็จั่วเพิ่ม1ใบนะครับเพราะ deck ยามิเกโดเนี่ยมือน้อยนะครับตัวนี้ช่วยได้ดีมากทีเดียวใส่ศูนย์72เสาหลักนะ พอประมาณนี้ครับสำหรับ Magic World นะครับผม มีให้มา 6 แบบแล้วก็แบ่งสายเล่นได้เยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับต้องรีบซื้อแล้วนะครับผมเพราะว่าสร้าง deck ได้เยอะมากจริงๆแล้วก็อย่าลืมไปหาของเก่ามาปรับ deck ให้ด้วยนะครับเพราะว่าการจัด deck เนี่ยพอเราได้จัดเองได้ผสม combo เองเนี่ยมันรู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองด้วยอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำให้มีความสนุกในงานจัด deck ตั้งแต่เริ่มจัดเลยพอเราจัดเสร็จก็อย่าลืมเอาไปทดสอบเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมเรามีห้อง Discord รองรับผู้เล่นนะครับในเซิร์ฟเวอร์ KK Remote Fight นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ